บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับผมทีมงานมีเรื่องราวข่าวดีอะไรไม่รู้นะผมก็ไปดูก่อน
เดี๋ยวผมไปช่วยนะ
คือเปลี่ยนชื่อแม่ใหม่นะห้ามเรียกคำเพื่อนะ
แม่แม่นะ
สายอะไร
พอแล้วไม่เล็ดพอแล้วไม่เล็ดไม่เล็ดมันน่าเกลียดเกินภาษาโซ่น่าเกลียดมาก
พูดแต่แรกล่ะ
ชาร์จแบตไปในตัว
จะเปลี่ยนชื่อแต่แรก
แม่ฟ้าใส
แต่นั่นแหละบอกว่าแม่พาใส่ตลอด
เนาะ
ใช่
บอ
จ้า
คอยไม่เล็ดไม่เล็ดอยู่
ก็เจ้านั่นแหละ
เป็นหลังแล้วทำไม
แม่ฟ้าใสนะครับวันนี้แม่ฟ้าแต่งตัว
จ้าแม่พาใส่
อันนี้เสื้อที่ เอฟ ซี ให้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ทำไมไม่ใส่ล่ะ
ของคุณแม่ เอ้ามันไม่มีตัวจะใส่ ยังมีเสื้อสองตัวที่ใส่ได้ยังไม่ใส่ได้เสื้อ
ใส่ให้ดูพรุ่งนี้ใส่ดูเลย
ได้เสื้อสองตัว
เอามุมไหนดีครับ
อย่าให้โมโหกว่านี้
มุมนี้เอามุมบ้านเนี่ยผมว่า
โอเค มา
อะไรเนี่ย
นี่เลยเนาะ
โอ้อาหารผมเอออาหารใครนี่อาหารทีมงานเหรอไม่ใช่เว้ยอาหาร
ไปคุณแม่เรียนเชิญคุณแม่
โอ้ย
คุณแม่มารับเลย
อย่านี่เขาเรียกว่าตุด
ครับผม คุณแม่จับอ่ะคุณแม่จับเลย
บ่ละเขาย่านคอย
นี่ เอฟ ซี
อ่านะครับผม
การมอบให้คุณแม่
อ่าน้องหมาเนาะให้น้องหมาเนาะ
ครับผม
ที่ผมด่าทุกวันไม่ใช่เขาด่ารักนะด่าเพราะรักนะถึงด่า
ให้คุณแม่เดี๋ยวหนัก
ด่าหมาเพราะรัก
ด่าหมาเพราะรักหมานะครับผม
เฮ้ยหมาเหมือนเอาแล้ว
ก็
หมาก็ดีใจ
มี
อันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งข่าว
ยี่ห้ออะไร
เอฟ ซี ก่อน
ครับผม
อ่าสืบเนื่องจากมีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อืม
นะครับ อยากมีความประสงค์ที่จะซื้ออาหารนะครับ ให้กับน้องหมาเนาะที่บ้าน
อืม ครับ
ไปรอแล้วนะ
ของคุณแม่เสียงไม่มีเจ็บคอ
อืม
นะนั่นก็คืออ่าคุณแม่สมพิษเนาะ
ดีใจไหมลูก
นะครับ
อืม
เข้าคิว
จัดอาหารมาให้หนึ่งกระสอบ
โอ้ยอย่า
โอ
นะฮะสิบกิ้โลพร้อมกับถาดใส่แต่ว่าถาดใส่นี้ยังไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาให้เพิ่มอีกสามนะครับ
อ่า
เพื่อที่จะให้น้องๆเนาะ
อ่า ครับ
กินกันแบบอิ่มหนำสำราญไปเลย
จบงานนี้ต้องอ้วนเนาะต้องอ้วนให้ได้ทุกตัวต้องอ้วน
เพราะว่าดูทรงแล้วแต่ละตัวเนี่ย น่าสงสารอยู่
อืมครับผม
ลุยกันเลยดีกว่า
ตัวนั้นผูกไว้แล้ว
เพราะว่าตัวที่กัดเพื่อนเก่งๆอ่ะเราผูกไว้ก่อน
เอาเลยค่ะ เอาอะไรตัดทีนี้
อ๋อ
ผูกไว้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาใส่ถาดไป
เอาเลยไหมลุยเลยไหม
ตัดเลยค่ะ
ให้กิน
ตัดเลยเพราะว่า
เราสัญญาไหมว่าจบงานนี้มาทุกตัวต้องอ้วน สัญญาเนาะ โอ้เราเราไม่คุยคนเดียว
สลัดสลัดมา
เอกกี้
กระปู
อย่ากินนะไม่อยากขอขอขอ เหรออย่าน่าจะแย่งนะ
ฟ้าไม่ต้องให้ไอเหม็นมาสองตัวไม่ต้องให้มา
คือนะผมเดี๋ยว จบงานนี้คือเราว่าน้องหมาต้องมีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับผม
โอ้อร่อยจังเลย
เดี๋ยว
ได้อีกรอบนึง
ไม่ต้องให้เขามาสองตัว
ให้นายชิมนายชิมมาก่อน
เฮ้ยนิ้วนิ้ว
เหรอ
ชิมดูก่อน
เออมุกดีว่ะเฮ้ยน่ารักดีว่ะ
ให้ไอโดกินด้วยไหมไอโด
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไปค่ะแม่
อ่า
ชิม
ไอ้
กี่ตัวกี่ตัวเก้าตัว
เราต้องชิมไหม
ที่ผูกอยู่เดี๋ยวเราก็เอา
ต้องชิม เขาเขาคงไม่เคยชิม
เออ
เดี๋ยว
พี่นายชิมเลย
ผูก ทำไมชี้มาทางนี้ตัวที่ผูก
เออเอาชิมเหรอโอ้ยครับผม
หมาบ่ อย่าตัวที่ที่ผูกเอาไว้ชี้มาทางนี้เลย
เหมือนจะรู้ตัวด้วย
นี่ผมเองผมสัญญาว่า
หอมแต่ไกลเลย
จบงานนี้ทุกตัวต้องมีเนื้อมีหนังนะครับ
หอมเลยเหรอแม่
หอมแต่ไกลเลยค่ะ
ผมต้องอ้วนขึ้นนะครับผมเอฟ ซี นะ
ชิมก่อนชิมก่อนมันกินหรือเปล่า
อ่า กินเป็นหรือเปล่าโอ้โห
อย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โหไม่รอช้าเลย
โอ้
ชิมชิม
โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
มันก็อยากชิมทุกตัวดิ มันจะกัดกันนะ
สองไม่มา
เออ
มันมัน
กิน
เตรียม
ต้องเท
กับเขา
วาง
หรือเปล่า
เหรอ
วางวาง
ไม่ไอ้ไหนมันโหดแยกแยกทางไอ้ตัวโหดอ่ะไอ้นี่โหดอ่ะ
สองนี่นี่นี่เอา เอามือใส่ในถุงอ่ะ แล้วก็ หยิบเลย
นี่ไงหนูเห็นขวดใครนั่นแหละ
มันกินกระดาษ
ขวดน้ำพี่แอน
เคลียร์กระดาษออก
น่าน่าน่าพี่นายน่ะ ได้ยังที่จับ
กินเลย
ดูนะท่านผู้ชมวินาทีสำคัญ
ใส่ถุงในกระไดตัวมันบ่มีกระแตก
จับยกไว้ก่อน
วินาทีสำคัญ
จับยกไปก่อน
หมดกินหมด
น่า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 
อ้าวเราปาร์ตี้กัน
เดี๋ยวรอวางทีเดียว
เอามาเลี้ยงโอ้ยไม่ใช่หันมา
เออเรามีกันก่อน ไม่ใช่
อิ่มแน่นอนวันนี้
ตรงไหนอ่ะ
เอาเลย
นี่เลยป่ะ
เอาเลย
วางเลย
ไม่
อย่า
ไอ้
เทใส่
เพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวไหนโหดตัว
ถาดตัวนั้นเหรอคะ
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง
ไหนโหด
ไม่เทใส่ตัว
ถือไว้กันถือไว้กัน
มัดไปแล้วเอ๊ะได้เทคู่เลยนะไป
นั้นทิ้ง ทำเป็นสองถาดไม่ได้เหรอคะ
ฮะ
ทำเป็นสองถาด
อิ่มแน่วันนี้
มันมีสามเลย
เออ
สามใส่ไปเลยค่ะ
ไปขออีกกินพวกนี้มาลุยไหนไหม
เดี๋ยวทำเป็นสามถาด
อ่ะ
ได้ให้กินอะไรบ้างนุ้ย
วันนี้กะว่าอิ่มก่อน
เร็ว
เอาจัดเต็ม
อิ่มก่อน
เอาบุฟเฟ่เลยบุฟเฟ่เลย
เอาบุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่วันนี้
บุฟเฟ่นะ
เอาเอาบุฟเฟ่
เอามาเลย
เอาลุย
เอา
เอา
เอาบุก
อุ้ย
เอา
บุก
ดีใจ
เอาเอา
บุก
ดีใจ
เอาลุย
บุก
กลัว
นะ
ลุย
เอาเอาแม่เอาแม่เอาเอา
กลัวนะ
ลุย
โอ้
กินเดียว
น้องหมาหนี
โอ้
อย่าร้องเพราะว่าเขา
หมดเลย
ฮะ
กลัว
อะไร
เอา
เห็นไหมมัน เจ้าเจ้าต้องหนีก่อนเจ้าต้องยกขึ้นก่อน
พี่บ่าวพี่บ่าวหลบเร็ว
เอา
อ๋อถ้าเราไม่ลุกมันไม่กินเหรอ
ใช
ค่ะ
่
เรื่องมากนักนะ
โอ้จะโทรเอามาอีกแล้วลูกพี่ไป
เดี๋ยวกินเองเลยนี่ เดี๋ยวกินเอง
มันกลัวมันกลัว
มาเลยมาเร็วๆเออทำงานไอไอ
มนไปจัดการ
ต้องเรียกให้เจ้าของมาเรียกหรือเปล่า
ลุย
เร็วเร็วเร็ว
โน่นโน่นอยู่โน่นคนโน้นมึงมาเดี๋ยวก่อน
เร็ว เร็ว โอ้
โอ้ฟัง
โอ้โห
ฟัง
เฮ้ยลุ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 ย
ไหน
โอ้โห
อ้าวเหลือคนเดียว
แม่แม่เรียกมันมานี่ด้วยดิ
โอ้โห
ลุยลุยลุย
โอ้โห
มาลูกหมีมา
ดู ดู ว่าแล้วว่าแล้วไปเลยไปเลยเอาเอาน้องจับไปทางแยกทางแยกทาง แยกทางใครโหดแยกทาง
มันเป็นความทุลักทุเลมากเลย
นี่นี่นี่เออเอาไปให้ตัวโน้นตัวมี
เฮ้ยมันไม่เคยกินเลย
ไอ้ตัวนั้นมันท้องอยู่
ท้องนู่น
มันไม่เคยกิน
ตัวนี้มันท้องอยู่
ตัวมีท้อง
เออผมเอาผมเอาผมเอานะให้มาไป
กิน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 
โอ้ตัวนั้นกินตัวเดียวเลย
มันท้องห่วงนะ
เออมันโหดให้มันโหดกินตัวเดียวไปเลย
อันเดียวไปเลย
เนาะ
โอ้ไอตัวนี้ไม่รู้จะกินวงไหนอันนี้นะ
มึงเรื่องมากมึงไปมึงต้องกินมึง
โอ้ย
โดนชี้หน้าแล้ว
ตาใส่ด้วย
มึงเรื่องมากมึงไปเลย
มึงน่ะตัวนั้นน่ะ
มึง
หมาตกใจสิ
ค่อยๆเบาๆติดคอ
ไม่เคยเจอคือไม่เคยเจอแบบนี้นะ
ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะตัวดำๆน่ะ
ค่ะ
อืม
เคยกินแต่ข้าวต้ม
ตัวนั้นแหละ
อันนี้แม่มีถาดใส่น้ำใส่อะไรไว้ให้ไหมครับ
อืม
มีค่ะ
มีอยู่เนาะ
มีกะละมังก็ใหญ่
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อมาให้เพิ่มอยู่
หมามันรู้ตัวนะว่าเราชี้หน้าด่ามัน
ค่ะ
รู้ดิ คือเราสัญญาว่าจบวันนี้ต้องอ้วนอ้วนอ้วนขึ้นแน่นอน
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
จบงานนี้นะ
ถ้าถ้าไม่มีข้าวผมเอาข้าวมาเอง
เก็บกินลูกเก็บกิน
อ่า
เก็บกิน
ถ้ายายไม่ด่า
นี่ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้องๆเก็บหมด
บ่าวเผยฮะท่านผู้ชม
ไม่ผมเอามาเองผมเลี้ยงเองข้าว
เออ
ผมให้หนึ่งสอบ
สำหรับหมา
สำหรับหมาเลยเพราะถ้ามันหมดนี่
มันไม่อ้วนนะต้องมีอาหารด้วยนะ
เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาสังเกตท้องแต่ละตัวกันว่า
อาหารในให้
มัน
เป็นยังไง
<laughs> ผมให้ข้าว
ปกติแม่เขาก็ให้กินข้าวแต่มันไม่อ้วนอ่ะมันต้องมีสารอาหาร
เออ มันหลายตัวไงมันก็กินบ้างมันกินบ้างอะไรแม่ก็ไม่ใช่ดูทุกวัน
ถ้าแม่ต้มข้าวเอาอาหารนี้ใส่ก็มันก็กินอร่อย
ค่ะกินดี
ใช่ไหมล่ะ กินทุกตัวหรือเปล่ากินตัวมันต้องอ้วนทุกตัว
ไม่
ข้าวแล้วก็สลับกับตัวนี้เนาะ
ตัวเล็กไม่กิน
ใช่ใช่
มันมันจะมีสาร
อยากกินแต่อาหาร
ดูไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันแค้นเขานะมันแค้นแล้วแค้นแล้วนะแค้นแล้ว
เฮ้ยใส่น้ำให้มันไหมมีน้ำไหม
น้ำน้ำ
น้ำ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 
น้ำใส่ถังบอก
น้ำนี้ทางน้ำ
เอาถังน้ำมา
ดูดูโอ้ยไม่เคยกินเพชรเด็กดีกับเขา
ไอ้นี่เริ่มเริ่มติดคอแล้วนี่
ไม่เคยกินไงเขาไม่เคยครั้งแรกนะ
ติดคอเลยหมอนี่นะ
โอ้ตกใจตกใจตกใจ
อะไรนะใคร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 
ตัวนี้มันเริ่มไม่รอดแล้วนี่
ตกใจ
ไม่ไม่รอดเดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
หมดแล้วถาดนี้หมดแล้วใกล้จะหมดแล้วไอ้หมน
อันนี้ติดคอแล้วนี่
ไอ้หมนกินหมดเลย
อันนี้กินทีละเม็ด
เอากินลุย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 
โอ้ ผู้ดีกินเคี้ยวทีละเม็ด
เอาเอาให้ลูกเอาเดี๋ยวเขากลัวลุง
กินผู้ดีนี่
เอาน้ำเอาน้ำให้
คือน้องหมาก็ดีใจเนาะอิ่มเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมที่มอบ
ไม่ไม่วาง
อาหารอร่อยๆให้กับน้องหมานะครับผม
เขากินลูก
เห็นผมด่าแบบนี้ผมก็รักหมานะพี่นะรักนะ แต่ก็ด่าเพื่อความเพลิดเพลิน ไม่ได้ด่าจริงครับผม ด่าเพราะรัก
กันเราก็ดีใจนะ
อืมนะครับผม
เอาอย่าไป
เพราะเขาก็มีชีวิตเหมือนเนาะเขาก็อยากกินอยากอ้วนอยากมีความสุขเหมือนกันนะครับผม
ไม่ค่อยกัดกันเท่าไหร่นะ
ใช่โดนด่าดิ
ดูเราผูกไว้แล้วเดี๋ยวเราไป
อืม
เหม็นหยุดเลย
ผูกไว้
ดูตัวนั้นหน่อย
ถ้าใครยืดเรื่องมากไม่ต้องกินนะวันหลังนะ
ตัวนั้นเป็นไร
กินได้ไม่เยอะหรือเปล่ามันตัวเล็ก
เขาอาจจะไม่ชอบ
อ๋อ ลำไส้ยังไม่ขยาย
เขาไม่เขายังไม่ไม่ไม่
กระเพาะ
ไม่ชินไงยังไม่
อืม
กินบุมบามไม่ได้เลยอาหารเม็ดนั่นนี่
เพราะว่ากระเพาะกำลังรีบอยู่
เออ
ใช้เวลาในการขยาย
เดี๋ยวตอนนั้นอิ่มแล้วบ่
เอาเราขอบคุณผู้ใจดีมันแปดที่นะขอบคุณเนาะขอบคุณยัง
โอ้คนนั้นไปกินน้ำเลย
กี่นาทีแล้วนี่
แปดแล้วจะแปดเลยนะ
จะแปดแล้ว
เออขอบคุณเนาะ
อิ่มแล้ว
ครับ
สมคิดนะ
คุณแม่เข้าไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
ครับ
อาหารเนาะให้กับน้องๆนะฮะ
ครับ
อืม
เนี่ยผมก็ทำตามวัตถุประสงค์ของคุณแม่เรียบร้อยนะฮะ
ครับ
นะครับก็ขอให้คุณแม่เนาะและก็ครอบครัวของคุณแม่นะฮะสุข
ครับ
แข็งแรงนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะฮะดังปรารถนาทุกๆประการเนาะสาธุ
ครับ ครับสาธุครับผมก็
เป็นไร
น้องหมาก็
ไอตัวดำๆเมื่อกี้น่ะตัวเล็กๆอ่ะ
เขาเขาไม่เคยแง่เขาไม่เคย
โอเคครับผมนะขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับ
เฮ้ย
หมาอิ่มทุกตัว
บีบอีกคอบีบคอน้องหน่อยลูก
น้องกิน
โอเคนะครับผม บีบบีบตรงคอมันอะ ครับผม
เป็นแบบนั้นแหละ
เออ
บอกให้เอาน้ำให้ตัวนั้น
น้องเป็นความดัน
เหรอไม่ใช่แม่แม่แม่เลยซอสเป็นคำตอบ
กินมากไงไม่เคยกิน
แม่ภาษา
อ๋อน้องไม่เคยกินเยอะ
โอเคนะผมก็ขอบคุณทางพี่เอกดีที่ ร่วมกัน ให้อาหารน้องหมานะครับผม อ่าโอเคครับเราสวัสดีครับ